สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวซีรี่ส์นะครับ จาก Apple TV Plus นะ เป็นซีรีส์ที่เป็นเหมือนเป็น original ของเขาเลยนะครับ เขาทำขึ้นมาเองเลย ค่อนข้างจะน่าสนใจนะ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับโลกหลังจากเกิดภัยพิบัติไปแล้วนะ แบบ Apocalypse อะไรประมาณนั้นนะครับ ในชื่อเรื่องว่า Silo ก็ตามชื่อเลยนะครับ ไซโลมันก็จะเป็นเหมือนกับ อ่า ที่เขาเอาไว้เก็บของอะ เวลาเขาทำฟาร์ม นึกออกไหม เวลาฝรั่งทำมันเหมือนจะเป็นหอคอยแบบตั้งขึ้นไปประมาณนั้นนะครับ เป็นทรงกระบอกตั้งขึ้นไป ซึ่งในโลกที่เขาเล่าเรื่องเนี่ย มันก็จะมีไซโลขึ้นมาอันนึงครับ เป็นไซโลยักษ์เลย เป็นไซโลที่ ผมว่าจริงๆมันก็คืออยู่ข้างใต้โลกนะ อยู่ อยู่แบบเจาะลึกลงไปข้างล่างนะครับ เป็นไซโล แล้วทีนี้เนี่ย
What what we
อ่าก็จะมีคนที่อยู่ข้างในนะครับ
what's out
เป็นหมื่นชีวิตเลยนะครับ แล้วโลกที่เขาอยู่ตอนนี้เนี่ย เขาบอกว่าเป็นโลกที่หลังจากเกิดอะไรสักอย่างขึ้น แล้วทำให้พื้นผิวบนโลกเนี่ย มัน toxic นะครับ มันมีสารพิษ
We do not know why we are here.
แล้วอากาศเนี่ยก็ไม่สามารถ
We do not know
ใช้ได้ คือถ้าออกไปข้างนอกเนี่ย แค่ไม่กี่นาทีคุณก็จะตายนะครับ ก็เป็น
and why we are under.
อันนี้คือเป็นธีมหลักของเรื่องนะครับ เรื่องราวเนี่ยเขาก็จะค่อยๆเล่าไปก่อนว่า โอเค มันจะมี
The world outside our sanctuary
คู่ สามีภรรยาสอง คน
is death.
นะครับ ที่ต้องการจะ
If you boil
เหมือนกับพิสูจน์อะไรบางอย่าง
one
นะครับ ว่าข้างนอกเนี่ยมันน่าจะอยู่ได้
do not sleep on
นะซึ่งมันก็จะมี คือในข้างในไซโลเนี่ยมันจะมีการแบ่งเป็นแบบชนชั้นปกครอง
Will.
มีคนทำงาน มีทุกอย่างครับ มันเหมือนเป็นสังคมสังคมหนึ่งนะ แล้วมันก็จะมี sheriff นะครับ ซึ่ง sheriff เนี่ยเขาก็มีภรรยาของเขานะครับ sheriff ก็คือเป็นผู้ชายนะ เป็น sheriff โฮสตันนะ
What we
แล้วแฟนของเขาเนี่ยดันไปรู้ความลับอะไรบางอย่างว่าเฮ้ย
Data
ข้างนอกจริงๆมันอยู่ได้นะ
There's always someone who has a theory
แล้วก็ ค่อนข้างจะเสียสติไป เพราะว่า
I need to find out.
มันคือจริงๆเปิดมาแค่ อี พี เดียวนี่ผม spoil นิดนึงก็ได้นะ คือเหมือนน่ะในนั้นเนี่ยเขาก็จะควบคุมว่าจะไม่ให้ทุกคนแบบท้องได้ตามใจ
That might
ชอบ
a lot of
แต่ก็จะมีพี อ่า มี period มีช่วงเวลาที่จะให้พวกคุณเนี่ย อ่า คู่ที่เหมือนแต่งงานแล้วเนี่ยเขาจะ
And keep your head.
ถอดไอ้ยาคุมออกให้นะครับ แล้วช่วงจังหวะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะท้องคุณก็ท้องไปเลย แต่ว่าให้แค่โควต้าตรงนั้น ถ้าเกิดคุณไม่ท้องก็คือจบ
Everything you
ประมาณนั้นครับ แล้วเหมือนคู่เนี่ยพยายามมาสามรอบแล้วก็ยังไม่ท้องสักที สุดท้ายคือนางอะไปรู้มาว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมออะไม่ได้เอายาคุมออกจริงๆ คือเหมือนเป็นแค่นโยบายแบบเป็นเหมือนมันทริคเฉยๆอะว่าเนี่ยเราให้คุณลองนะ แต่คุณไม่ท้องเองอะไรเงี้ย คือจริงๆเขาต้องการจะจำกัดประชากร แล้วจะให้คนบางกลุ่มเท่านั้นเหมือนพวกมี วี ไอ พี อ่ะ พวก priority ถึงจะสามารถ มีลูกมีอะไรได้ อันนั้นคือน่าจะเป็นแนวคิดของเรื่องนะครับ
Some
สุดท้ายแล้วเนี่ยคือนางท้องไม่ได้ใช่ไหมนางก็เลย
mystery left.
อ่าไปรู้ความลับด้วยว่าข้างนอกมันน่าจะอยู่ได้นางเลยขอไปข้างนอก ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีประกาศสิทธิ์นะครับ มันจะเป็นคำคำหนึ่งคือ ถ้าคุณพูดว่าฉันขอออกไปข้างนอก ก็คือทุกคนต้องหยุดตำรวจก็คือจะพาคุณเนี่ยไปขังไว้ก่อน แล้วก็จะเอาคุณเนี่ยออกไปข้างนอกจริงๆ แต่ว่าจะให้ชุดนะ เหมือนให้ชุดเป็นนักอวอ่านักบินอวกาศนะครับ แบบเป็นชุดที่ปกปิดจากอากาศภายนอก แต่ไม่ว่ายังไงครับ คุณออกไปเนี่ยแป๊บเดียวคุณก็ตายครับ คือก่อนนั้นเนี่ยมันก็จะมีทั้งคนที่ถูกให้ออกไป หรือว่าคนที่อาสาออกไปเองเพื่อออกไป clean เพราะว่าในเรื่องนี้เนี่ยครับมันจะมี location location หนึ่งที่เป็นเหมือนเป็นโรงอาหารเป็น cafeteria ที่ทุกคนต้องเดินผ่าน แล้วมันก็จะมีเหมือนเป็นมอนิเตอร์จอใหญ่ๆครับมอนิเตอร์เนี่ยก็จะมีกล้องส่องออกไปข้างนอกว่าโอเคโลกข้างนอกเนี่ยเป็นยังไงมันยังดูแบบดูแบบไม่มีหญ้าไม่มีต้นไม้ไม่มีสิ่งมีชีวิตอะไรเลย เพราะว่าข้างนอกมันอยู่ไม่ได้ unhabitat นะ ครับ
We do not know how long we have
แต่ว่า มันพอเวลามันผ่านไปหลายปีเนี่ยไอตัวกล้องเนี่ยไอเขาเรียกว่าไง ตรง
Who built the silo?
เลนส์ของกล้องเนี่ยครับมันก็จะฝุ่นเกาะบ้างอะไรบ้าง ก็จะต้องมีคนที่อาสาออกไป clean นะครับ ซึ่งคนที่ออกไป clean เนี่ย clean เสร็จ ปุ๊บตาย
There is no life outside the silo.
clean เสร็จปุ๊บตาย นะคือไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างนอกจริงๆ คืออาจจะแล้วมันมันมีความลับอะไรบางอย่าง คือมันอาจข้างนอกอาจจะอยู่ได้แล้วก็ได้ คือมันเป็นปริศนาของเรื่องนี้นะครับ นอกจากปริศนาเรื่องนี้เนี่ย มันก็จะมีคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ที่จะพูดไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ คือตัวละครหลักของเราคือนางเอกของเรานะครับ ในเรื่องนี้เนี่ย ก็คือในเรื่องนี้ชื่อจูเลียตนะ คนแสดงก็คือคุณเรเบคก้าเฟอร์กูสันนะครับ เราเห็นนางมาหลายเรื่องมากใน Mission Impossible ใช่ไหมครับ
Some mysteries
ที่แสดงคู่กับทอมครูซมาตลอดเลย แล้วนางก็แสดงอีกหลายเรื่องนะ Doctor Sleep แล้วก็ Dune ล่าสุดนะครับ ในในเรื่อง Dune ก็ค่อนข้างจะเด่นมากสำหรับคุณเรเบคก้าเฟอร์กูสันเรื่องนี้ออกมาบทจริงๆ นางค่อนข้างจะ masculine นะ นางจะมีความแบบเหมือนแมนๆหน่อยๆ แต่จริงๆ นางก็คือเป็นผู้หญิงแหละในเรื่องนะครับ ก็มีมีแฟนผู้ชายปกติ แต่ว่าค่อนข้างจะฉีกกับเรื่องอื่น คือปกติเรื่องอื่นนางจะเป็นผู้หญิงสวยเซ็กซี่หรือว่าสวยฉลาดอะไรเงี้ย แต่เรื่องนี้จะเป็นสวยแล้วก็แมนๆนะครับ ประมาณนั้น คือตอนนี้เพิ่งจะดูได้แค่ สอง ตอนนะ เพราะว่ามันจะมาทุกวันศุกร์นะครับ แล้วก็สามารถรับชมได้ทาง Apple TV Plus ผมเพิ่งจะดูจบไปนะ ผมดูไป สอง ตอน เดี๋ยวรอดูตอนที่ สาม ต่ออ่าสนุกนะครับ ถ้าพูดพูดแบบง่ายๆ มันก็โอเคอ่ะ มันจะค่อนข้าง slow burn นิดนึงนะ
Not know why.
มัน slow burn ในในความที่ต้องค่อยๆ
We do not know
เล่าเรื่องไปก่อนว่า โอเคไซโลคืออะไร ข้างในมีอะไรบ้าง เขาใช้ชีวิตกันยังไง ทำอาหารขายของมีหน่วยเงินนะครับ
and why we are
แล้วก็การที่จะส่งของไปตามที่ต่างๆ มันจะเป็นชั้นแบบเป็นร้อยสองร้อยชั้นเลยนึกออกไหมครับ คือมันมันมันลึกมากๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีคนตายเหมือนกัน คือตกลงมา <laughs> ตกลงมาจากชั้นร้อยกว่าฆ่าตัวตายอะไรเงี้ย แล้วทุกคนก็จะมีเหมือนมี unit มีอะไรของตัวเองอยู่ แล้วก็จะมีการ อ่า จะมีเหมือนเหมือนมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เหมือนเป็นคนแบบ messenger นะครับเขาก็จะสะพายตะกร้าอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งขึ้นวิ่งลงนะเป็น messenger ก็เป็นระบบที่เขาคิดมานะครับในเรื่องนี้ค่อนข้างสนใจ
We see
ผมชอบ
is not what's out
ซีรีส์หรือว่าหนังที่มันมัน post apocalypse คือหลังจากเกิดอะไรสักอย่างขึ้นกับโลกแล้วทุกอย่างไม่เหมือนเดิม
Down in the capital, always someone about the silo.
มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วมันก็จะมีความลับอะไรบางอย่างอยู่นะครับพอเราดูไปแล้วก็จะต้องเดาว่าเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ตายหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันเรื่องจริงหรือเปล่าหรือว่าอันนี้มันมันแค่มัน set up ขึ้นมาอะไรเงี้ยคือเราเราก็จะมีไอเดียอะไรต่างๆเวลาดูมันก็สนุกในการที่จะเดามันนะครับซึ่ง ก็เป็นหน้าที่ของผู้สร้างแล้วที่เขาจะต้องฉีกเรื่องหนีไปจากที่เราคาดเดาให้ได้นะครับก็เป็นอ่าเรื่องที่น่าสนใจนะครับตอนนี้เนี่ยที่ผมบอกไปนะครับคือมันออกมัน on air มาเมื่อวันที่ห้านะครับก็คืออ่ะเมื่อเมื่อวันสองวันนี้เองนะครับที่ผมเพิ่งดูไปหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมา ทุกๆเจ็ดวันนะครับมันจะจะตรงกับวันศุกร์นะครับก็วันที่สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบหกอะไรเงี้ยมันค่อยๆมาเรื่อยๆครับเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะ ก็ลองดูกระแสก่อนว่ามีคนดูเรื่องนี้หรือไม่นะแล้วแฟนๆที่ไทยเนี่ยคนดู Apple TV Plus เยอะขนาดนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นการรีวิวสั้นๆนะสำหรับสองตอนที่ผมเพิ่งดูจบไปนะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ